ลิสแกอย่าทำมั่วดูไม่ไม่ต้องทาตามไม่ต้องทามันจะล้างไม่ออกออก
เฮ้ยทำดีๆดู
อันนี้มันออกอยู่
เครียดได้ดิเฮ้ย
โอ๊ยมันอยู่ มันออกอยู่แม่มึงมึง
อ๋อ อ๋ออย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ออกอยู่มันออกเย็บ
เฮ้ยตาอย่าไปเอาสีนั้นน่ะ
ยิ้มดิยิ้ม เอาสีไหนเอาสีไหน
เฮ้ยเอาตัวนี้น้ำแหลมชุดๆไปเลยเอาไหนน้ำแหลม
เออ
เออเอาตัวนี้น้ำแหลมน้ำแหลม
อันไหนน้ำแดง
ปากชุดไปเลย
เอาสีอะไรทำ
สีแดงสีเก่า
บอสทำให้มันหน่อยนะ
เอาแบบแหลมๆไปเลย
โอ้ยแพงเลยเนาะ
กูด่า
แพงไหมพี่บอก
เอามาเตอร์อยู่ปากไว้แป๊บนึง
แพงไหมพี่บอก
แหลมแหลมปืดเลยเด้อ
เออ
เฮ็ดให้มันนี่โอ้ย เฮ็ดกับว่าเป็น
เออ
เอโซ่ให้กล้องหน่อยเอโซ่
พอแล้ว
แอปดีแอปดี
ตัวแม่คนนี้
แอบแอบ โหเนี่ยแต่มันมั่วเลย คนแต่ไม่สวยเลยเอามาเอามา โซ่หันหน้ามาพี่จะแต่งให้โซ่โซ่ หันหน้ามา เขาแต่งมึงมั่วๆ
สนุกไหมครับ
หันหน้ามา มึงเฮ็ดคลิปเฮ็ด
เขาอายจนจมูกแดงเลยดูสิ เขาชอบนะ
เดี๋ยวอุ้ยหัก เดี๋ยวเดี๋ยว มันของอื่นดีแน่มันจะไปเด้อเอาตายแล้ว โอเคเลยค่ะเลิศมากเลยคุณจะไปแจ้งหลังอะไรคะนี่หนึ่งคนใช่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทาตาด้วยอ่ะหลับตาหลับตาหลับตาเออหลับตา
เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพี่จะทาให้น้องมึง
ไม่ไม่ถ่ายรูปกูวะ
หลับตาก่อนเอโซ่หลับตาก่อน
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวโซ่ ตรงนี้น่ะเบิ้งมันเปลี่ยน
เอโซ่หลับตาก่อน เอาไหมสีหมด
มันไม่ออก
เอโซ่มุมมุมสูง
เอาไปลงเฟซบุ๊กด้วย
โอเคโอเค
เอาวีมาแม่
แน่ใจเหรอว่าจะเอาลงด้วย
เอาวีมาแม่
เอาลงอีหลีละนี่
เอาลงเด้อ
เออ
มืด
แกไปดูเอาแกไปดูเลย
เออขอแต่งให้ได้ไหม
ไม่
กี่จุดแล้วกี่จุดแล้วกี่จุด
ถ้าปากหน่อย
เอาแต่งงานเนาะแต่งงานเนาะ ไม่โซ่แต่งงานเลยใกล้เสร็จแล้วโซ่แต่งงานก่อน แม่กับพ่อ
เอาแม่เอาแม่ไม่ได้แอปเลย
ออกดูออกดู
มาขอสัมภาษณ์เขาเลยค่ะเอ่อคุณเป็น อย่าทำเสียงเหมือนผู้บ่าวคุณเป็นยังไงบ้างคะกับการแต่งหน้าอย่างนี้ค่ะ คุณมองกล้องหน่อยสิคะ
เอโซ่ค่ะ
อย่าจับมือ คุณเป็นยังไง บ้างคะ เอ้าที่ถามว่าคุณเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่เป็นไร
เป็นไงคะสะใจบ้างไหมหรือว่าเกิด
เดี๋ยวเขาไปครอปเดี๋ยวเขาจะไปครอปลงเฟซบุ๊กเขาเป็นลงหน้าจอ ไปลงจะทำเขาน่ะลงรูปน่ะอัลบั้มรูปน่ะ
ค่ะ โอเคเลยค่ะ ฮัลโหล
ไม่ได้มา อุ้ยอายอาย ไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่อยู่กูไม่อยู่
อีโอ แอปหน่อยแอปหน่อย วิดีโอ
ใครมี
ต้นตาลที่ไหน